สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเค้กมะพร้าวอ่อนสูตรนึ่ง จะได้เค้กแบบหอมหวานนุ่มอร่อยละมุน อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน มาเริ่มเตรียมในส่วนของไข่ไก่ น้ำตาลทราย น้ำกะทิ น้ำมะพร้าว น้ำมันคาโนล่า เกลือป่น น้ำมะนาว เบกกิ้งโซดา และแป้งเค้กค่ะ โดยกวางจะเอาไข่ไก่เทใส่ชามผสมไว้ ตามด้วยน้ำตาลทราย ตีๆให้เข้ากันน้ำตาลละลายเลย พอน้ำตาลละลายหมด ให้ใส่เกลือป่นลงไป ตามด้วยน้ำมะพร้าว น้ำกะทิ น้ำมันคาโนล่า คนๆให้ทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว จะเอาแป้งเค้กเทผ่านกระชอน ตามด้วยเบกกิ้งโซดา ร่อนผ่านกระชอนลงไปเลยค่ะ และคนๆให้เข้ากันเลยนะคะ คนๆมาสักพักพอทุกอย่างเข้ากันดี แป้งไม่เป็นเม็ดแล้ว จะใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ และคนๆให้เข้ากัน ได้แล้วพักแป้งไว้แบบนี้ 20 นาทีค่ะ ครบเวลาจะได้แบบนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะ วันนี้กวางจะใช้เป็นถ้วยนึ่งได้ขนาด 4.5 เซนแบบนี้ค่ะ และตักขนมใส่ถ้วย ถ้วยละครึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวกวางจะลองชั่งให้ดูค่ะ ตัดน้ำหนักถ้วยออก และเอาขนมขึ้นชั่ง ถ้วยละประมาณ 10 กรัมนะคะ และเอาเรียงใส่ลังถึงไว้ ยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด จะใช้เป็นไฟกลาง นึ่งที่ 15 นาทีค่ะ ครบเวลาก็ใช้ได้เลยค่ะ ยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลย มาทำในส่วนของครีมมะพร้าวกันค่ะ โดยใช้น้ำมะพร้าว น้ำกะทิ น้ำตาลทราย แป้งกวนไส้ เกลือป่น กลิ่นวานิลา และเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ โดยเอาแป้งกวนไส้ใส่หม้อไว้ ตามด้วยน้ำมะพร้าวเทลงไปนิดหน่อยก่อนนะคะ คนๆให้แป้งละลายเลย ได้แล้วใส่น้ำมะพร้าวที่เหลือลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือป่น น้ำตาลทราย น้ำกะทิ และกลิ่นวานิลา หรือจะเป็นกลิ่นมะพร้าวก็ได้เลยนะคะ คนๆให้เข้ากันเลย และเอาขึ้นตั้งไฟ กว่าจะใช้เป็นไฟอ่อน และคนๆตลอดเลยนะคะ คนๆมาสักพัก ได้ข้นๆแบบนี้แล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป และคนๆให้มะพร้าวร้อนเลย พอมะพร้าวร้อนแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ ตักขนมมาใส่เลย ทำตอนที่ขนมยังร้อนๆ จะจัดทรงง่ายนะคะ และจะตกแต่งด้วยใบเตยอีกนิดหน่อยค่ะ ของกวางได้แบบนี้ 45 ถ้วยเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ช่ำๆน่ากิน ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย